สวัสดีครับวันนี้ก็ วันหยุดครับเข้าสวนกะให้ปุ๋ยครับ สิมื้อนี้สิให้ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยขี้ควาย ต้นนี้ก็ให้ ประมาณสอบหนึ่งเลยนะครับผมนี่ให้สอบหนึ่งเลยนี่ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่หนึ่งกระสอบครับผม ก็ มื้อนี้มาให้ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยขี้งัวครับมื้อนี้ นี่ครับ ก็ โดยรอบทรงพุ่มครับนี่ครับนี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ เห็นว่าพี่น้อง